สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานระบบปฏิบัติการตระกูล Unix ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งรวมถึงตัว Linux แล้วก็ Mac โอ เอส ด้วยเนี่ย วันนี้ผมจะมาสอนถึง Utility ตัวหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถใช้คำสั่ง list แล้วก็แสดงออกมาเป็นแบบมีสีสัน อย่างเช่นด้านขวามือของผมเนี่ย ผมใช้ Utility ที่ชื่อว่า exa นะครับ ผมขออ่านว่า exa แล้วกัน แล้วก็ list ตัวไฟล์โฟลเดอร์ออกมาดู เราก็จะเห็นมีสีสัน ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น ls ธรรมดานะครับ ขีด l เนี่ยโชว์ออกมานะมาดูว่าตัวโปรแกรมนี้นะครับ เราติดตั้งได้ยังไง อันนี้ผมเข้ามาใน GitHub ของคนนี้นะครับ คนพัฒนาเนี่ย ซึ่งในนี้ก็จะมีเขียนรายละเอียดแล้วก็วิธีการใช้งานรวมถึงวิธีการติดตั้งไว้ให้นะครับ อย่างเช่นในที่นี้อ่าเราก็ดูเลยเราใช้ตัว Linux ตระกูลไหนนะครับ อย่างเช่นผมใช้ Debian เนี่ย ผมก็ติดตั้งด้วย apt install ปกติ ถ้าคนที่ใช้ Mac นะครับ ก็ใช้ brew install นะฮะ แบบนี้อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูเทคนิคการใช้งานนะครับ ผมจะเปรียบเทียบตัวมันเองกับ ls นะฮะงั้นตัวมันเองถ้าเราพิมพ์ exa แบบนี้ มันก็ list ออกมาเป็นแบบสั้นแบบนี้ มันก็เหมือนกับคำสั่ง ls ปกติ เพียงแค่ตัวที่ต่างก็คือตัวสี ส่วนถ้าผมใช้ exa ขีด l ก็คือใส่ตัว option ส่วนใหญ่ option หลักๆเนี่ยของ exa เนี่ยก็จะเหมือนกับตัว ls นะครับ อย่างเช่นเนี่ยขีด l โชว์เป็นแบบ long format ก็เหมือนกัน แล้วก็ในนี้แสดงเป็นสีแยกออกมานะครับ เป็นสีแยกตามว่าเป็นโฟลเดอร์ก็สีหนึ่งเป็นไฟล์ก็สีหนึ่ง อย่างเช่น alpha เนี่ยเป็นโฟลเดอร์นะครับ หรือว่า directory เนี่ยนะรวมถึงตัว permission ต่างๆ ก็จะมีสีแยกนะครับ แต่ตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ตัวแสดงว่าเป็นไฟล์เนี่ย อันนี้มันใช้ตัวขีด dash เนี่ย อย่างเช่น applicant เนี่ย ส่วนของตัว exa เนี่ยแสดงเป็นจุดแบบนี้ ซึ่งจริงแล้วตัว ls นะครับ เราจะใส่สีก็ได้ แล้วก็พิมพ์ขีดขีด color เข้าไปแบบนี้เนี่ย อ่า มันก็โชว์เป็นสีใช่ไหมครับ นะ อันนี้ถ้าแสดงขีดขีด color เนี่ยออกมาแทบจะเหมือนกันเลย หรือว่าจะเป็น ls ขีด l ขีดขีด color ดูแล้วกันนะลองเปรียบเทียบกับตัว exa ขีด l นะฮะ อันนี้ก็จะให้สีก็เหมือนกันก็มีความคล้ายกันในระดับหนึ่งอ่าแล้วส่วนที่ต่างอีกก็คือวิธีการแสดงตัวขนาดของไฟล์นะครับ อันนี้แสดงเป็นแบบ human readable นะครับ อย่างเช่นอันนี้มันแสดงเป็นไบต์อันนี้อย่างเช่นบอกเลยว่าเท่านี้ไบต์ก็คือเป็น K ซึ่งถ้าเราจะใช้ ls เราก็ใช้ ls ขีด lh แบบนี้ตัว h ก็คือ human นะครับ แล้วก็ขีดขีด color อ่าคราวนี้มันก็จะแสดงเป็นหน่วยเนี่ยมีหน่วยเป็น K เป็นอะไรด้วยละ เหมือนแบบนี้นะครับอ่าแต่คราวนี้ถ้าผมอยากจะเซตตัว default ls ของผม หรือว่าพูดง่ายๆคือเซตตัว alias เนี่ยของตัว ls ให้เท่ากับตัว exa เพื่อวันหลังแทนที่จะพิมพ์ exa ก็พิมพ์ ls ไปเลย ผมก็ใช้เนี่ยคำสั่ง alias แล้วก็ ตัว ls เท่ากับ exa แบบนี้อ่าถ้าผมทำแบบนี้ปุ๊บ ถัดจากนี้ไปนะครับคำสั่ง ls เนี่ยที่คีย์เข้าไป มันก็จะไปเรียกตัว exa มาแทนละอ๋ออันนี้ผมอยู่คนละฝั่งของตัว Windows เนี่ย ตัว alias เนี่ยที่เซตไว้ฝั่งหนึ่งจะไม่มีผลกับอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมมาเซตตรงฝั่งนี้ด้วยอ่าแล้ว ls ขีด l อ่าคราวนี้ทุกครั้งที่จะใช้ ls มันก็จะไปเรียกตัว exa แทนละแบบนี้อ่าแล้วมาดูข้อดีของ exa อีกนะครับ อย่างเช่นโดยปกติตอนที่ใช้ ls เนี่ยมันจะเรียงตามตัวอักษร แต่คราวนี้ผมอยากให้เรียงตามตัวโฟลเดอร์ขึ้นก่อน อย่างเช่นพวก alpha env image เนี่ยอยากให้ขึ้นก่อน แล้วถัดมาค่อยเป็นไฟล์เนี่ย คราวนี้ผมก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ดีที่สุดก็คือเช็คคู่มือมันนะครับ man แบบนี้ใส่เข้าไป แล้วผมก็หาเลยนะครับนะเนี่ย list directory before other files เนี่ยมันก็คือใช้ตัว option อันนี้ ผมก็ copy ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วผมก็กด Q quit ออกจากตัว manual ได้ละ คราวนี้ผมบอกว่าเป็น ls แล้วก็แปะอันนี้เข้าไป แล้วอันนี้เดี๋ยวนะครับ อันนี้เกินมา อ่าเห็นไหมครับ ผมก็ได้เป็นตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน แต่ตอนที่เราแสดงแบบนี้เนี่ย มันจะเรียงตามเนี่ย ต้องอ่านเป็นคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ซ้ายสุดอ่านก่อนก็คือ alpha dot เห็นไหมครับ พวกนี้ก็คือตัวโฟลเดอร์แล้วถัดมาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ชอบแบบนี้แล้วก็ขีด x ไปนะครับ มันจะสลับรูปแบบการเรียงให้อ่านแบบทีละแถว เรียงตามตัวอักษรนะฮะ หรือว่าในนี้เนี่ยเอาตัวเป็นขีด L แบบนี้นะคราวนี้สังเกตตรงนี้มันจะเรียงตามโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน ถ้าเทียบกับฝั่งด้านนี้เห็นไหมครับ เมื่อก่อนเรียงตาม A B C เนี่ย โดยไม่สนใจว่าเป็นไฟล์หรือโฟลเดอร์ แต่ถ้าแบบนี้คือโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเกิดเราต้องการ set default ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเซตเป็น default ไว้เลย ตอนที่เราใช้ตัว list เราก็เข้าไปแก้ในพวก .rc ไฟล์นะครับ แล้วแต่ว่าเราใช้ตัว bash shell หรือว่า z shell นะครับ อย่างเช่นเครื่องผมใช้ z shell เนี่ย ผมก็ไป edit ตัวนี้นะครับ zshrc ถ้าเราใช้ bash shell ก็แล้วแต่ถ้าเป็นเครื่อง Mac ก็คงเป็น bash profile ถ้าเป็นอันบนพวก Linux ก็เป็น bash rc นะครับ แล้วก็อย่างเช่นเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็น Mac ถ้าจะไม่ผิดนะครับ มันจะใช้อันนี้แต่อันนี้ของผมจะเป็น z shell rc พอเข้ามาผมก็มาหาตัวพวกที่เป็น alias นะครับ เครื่องเราเนี่ย หรือว่าจะเติมเข้าไปตรงข้างบนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ อยากจะเติมตรงไหนเนี่ย แต่อย่างเช่นเครื่องผมมีตัว alias อยู่แล้วเนี่ย ผมเก็บไว้ประมาณแถวๆนี้ ผมก็ใช้ตัว slash แล้วก็พิมพ์ alias เข้าไปกด enter เนี่ย มันก็จะมาตรง จุดที่ผม set alias ไว้ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยบรรทัด ร้อยหนึ่ง ของผมเนี่ย ผมเคยทำไว้แล้วว่าเนี่ยตัว alias ls ของผมเท่ากับ exa แล้วก็เป็น group directory first เนี่ย ผมก็แค่มาลบตัวคอมเมนต์ของผมทิ้งไป กด escape colon wq save ไป แล้วคราวนี้ผมก็ source ตัวนี้ได้ละ เพื่อให้มันไปอ่านตัว .rc นี่กลับเข้ามาใหม่นะฮะอ่าพอกลับเข้ามาแล้วคราวนี้ผมสามารถใช้ ls ls ธรรมดาแบบนี้ มันก็จะเรียงตัวโฟลเดอร์ขึ้นก่อนโดยอัตโนมัตินะครับหรืออันนี้อีกอันหนึ่งที่ผมชอบอย่างเช่นผมต้องการเรียงพวกไฟล์พวกนี้เนี่ยเรียงตามเหมือนว่าเหมือนกับว่ากรุ๊ปตามนามสกุลเนี่ยผมก็สามารถบอกว่าขีด s เท่ากับ extension แบบนี้ได้อ่ะเดี๋ยวขีด l ไปด้วยดีกว่า ls แบบนี้นะครับคราวนี้มาดูนะครับไฟล์ที่เป็นเนี่ย dot ตัว c นี่ขึ้นก่อนแล้วก็เนี่ย csv ตัว p csv pc csv แล้วก็ค่อยมาตระกูลพวก JavaScript เอส คิว แอล แล้วก็ text นะอันนี้ก็จะสะดวกมาก ซึ่งถ้ามาดูเทียบกับฝั่งด้านขวามือนี้นะครับ มันจะเรียงตามตัวอักษรใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็คือกรุ๊ปตามตัวนามสกุลของไฟล์ แล้วถัดมาก็เป็นเรียงตามตัวอักษรในไฟล์นั้นนะฮะหรือว่าเราจะเรียงตามตัวที่เป็นเวลาก็ได้นะครับ อย่างเช่น ls เนี่ยจริงๆแล้วของ Unix ก็ทำได้นะครับ อย่างเช่น lrt อะไรทำนองนั้นเนี่ย sort ตาม time แต่อันนี้นะครับ เราต้องเขียนเป็นแบบนี้แทน ในนี้มันก็บอกมานะครับขีด s new อันนี้ผมขีด l เราเขียนแยกแบบนี้ค่ะ s new แบบนี้นะคราวนี้มันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยไฟล์ตรงนี้ขีด s new เนี่ยตัว latest นะครับ ล่าสุดจะอยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับตอนนี้มีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ อะไรเนี่ย พวกโฟลเดอร์เรามาดูเฉพาะไฟล์เนี่ยเรียงลงมานะฮะ อย่าลืมอันนี้ผมให้เรียงโฟลเดอร์ขึ้นก่อนงั้นโฟลเดอร์เนี่ยวันที่ สิบสี่ สิบเจ็ด ตรงนี้ก็อยู่เหนือไฟล์ที่มีวันที่ สิบสี่ งั้นตรงนี้ผมก็บอกว่าขีด L R แบบนี้ก็จะเรียงสลับกัน เอาวันล่าสุดที่แก้นะครับขึ้นก่อนเนี่ยอันนี้เน้นดูตรงที่ส่วนที่เป็นไฟล์แล้วกันนะครับ วันที่ สิบหก เนี่ยขึ้นก่อนแล้ว สิบห้า สิบสี่ หรือว่าผมต้องการ list เฉพาะตัวโฟลเดอร์แล้วกันเนี่ยผมก็ใส่แบบนี้ ผมก็ได้เฉพาะตัวโฟลเดอร์ออกมานะขีด ld star slash เนี่ยจะได้เฉพาะตัวโฟลเดอร์ อันนี้ก็คือตัวการใช้งานหลักๆที่ผมใช้นะครับเอาละครับก็ลองเอาเทคนิคการใช้งานตัว exa ตัวนี้ที่เป็นตัวทำให้ตัว ls มีสีสันเนี่ยไปลองใช้กันดูนะครับ ไว้พบกับเทคนิคการใช้งานตัว Unix ในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ